สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับกลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPT ฮาเฮของเรานะครับกลับมาอีกครั้งครับตาสัญลักษณ์นี้นะครับใครเป็นแฟนๆมาสไรเดอร์หรือว่าเราเรียกว่าไอ้มดแดงนะจริงๆคือตะกแตนนะครับอ่าก็จะคุ้นกันดีนะแฟนรุ่นเก่านะมดแดงนะครับมาแล้วนะครับกับกล่อง box set โอเดนย่านะครับมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับตัวนี้เป็นเซตอัลบั้ม B นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่ครับซูมออกหน่อยครับนี่ได้เห็นนะเซตอัลบั้ม B นะครับนี่ซึ่งมีอัลบั้ม A กับอัลบั้ม B นะราคาผมจำไม่ได้น่าจะห้าร้อยเก้าสิบวันนี้มาส่งแล้วผมเพิ่งมีเวลาเปิดมาส่งเมื่อประมาณเดือนอืมปลายเดือนกรกฎาเนี่ยนะแต่ผมเพิ่งมีเวลาเปิดแล้วก็เลยแกะแล้วก็เอามาให้ทุกท่านลงกันนะครับอ่าเซต B นะครับเซต A ไม่มีนะผมงบไม่พอเลยซื้อมาหนึ่งเซตนะครับซึ่งภายในกล่องเนี่ยการันตีแน่นอนขนมโอเดนย่านะครับหนึ่งห่อการ์ดพิเศษเซตหกใบนะครับของเซต B นะครับมีทั้งเซต A เซต B การ์ดจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็โปสเตอร์หนึ่งแผ่นโปสเตอร์หนึ่งแผ่นนะครับขออภัยนะครับอ่า A กับ B น่าจะไม่เหมือนกันนะครับโปสเตอร์แล้วก็การันตีสามอย่างนี้แน่นอนนะครับที่ผมพูดไปการ์ดเซตหกใบขนมโอเดนย่าหนึ่งห่อแล้วก็โปสเตอร์หนึ่งแผ่นแล้วก็สมุดสะสมอัลบั้มการ์ดนะครับอ่ะแล้วก็พร้อมสิทธิพิเศษนะครับได้ลุ้นการ์ดลายเซ็นนะครับของ Masked Rider Black สิบห้า ใบในโลกนี้นะครับแล้วก็การ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์สาม หนึ่งร้อย ใบในโลกนะครับแล้วก็การ์ดพิเศษซึ่งเป็นการ์ดต่อกันนะครับมีสี่แบบแบบละสองร้อยห้าสิบใบรวมแล้ว หนึ่งพัน ใบนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันก่อนนะครับก่อนที่จะแกะนี่ครับด้านหน้านะครับนี่ครับจำเท่เลยครับแล้วก็นี่ครับคำเตือนนะครับคำเตือนด้านล่างเป็นงี้นะครับด้านล่างอ่าด้านข้างนี่ผมยังไม่ได้แกะนะครับก็เลยจะเห็นตาด้วยนะครับอ่านี่ครับในรวมมาสไรเดอร์ยุคโชวะเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับมาลุ้นการ์ดสุดๆกันดีกว่าเราลุ้นการ์ดหายากเพราะยังไงก็ไม่เคยได้อยู่แล้วก็เลยไม่ซีเรียสนะครับเพราะไม่ออกอยู่แล้วเปิดมาไม่เคยออกตั้งแต่ลงคลิปมาตลอดสองปีเกือบจะสองปีน่าจะสองปีแล้วนะครับยังไม่เคยได้นะตั้งแต่ดราก้อนบอล part ยี่สิบแปดจุดห้าไล่มาจนเป็นเซนเซย่าแล้วมาซูเปอร์ยูยูฮากุโชต่างๆนี่มาสไรเดอร์ยุคโชวะก็ยังไม่เคยออกสำหรับโอเดนย่านะครับใน เอส เอส อาร์ ก็เลยไม่หวังนะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับจะเปิดตรงนี้นะปุ๊บดึงมาปุ๊บแล้วก็ค่อยๆแกะชุบแกะมานะครับอ่ามาแล้วนี่ครับขนมโอเดนย่าหนึ่งห่อนะครับแล้วก็ อ่า การ์ดเซตนะครับ การ์ดเซตหกใบ โอ้โห ดูแล้วไม่น่าจะมีการ์ดพิเศษนะอ่ะโปสเตอร์ เดี๋ยวมาดูโปสเตอร์ครับว่าใหญ่แค่ไหนขอลบก่อน อ่า โอ้โหนี่ครับ โปสเตอร์นะครับโม เห็นไม่หมดขออภัยนะครับ นี่ครับโปสเตอร์ นี่ครับโปสเตอร์นี่ใหญ่มากนะครับ โปสเตอร์ครับ โอ้สวยๆ นะครับโอเดนย่าของเราก็มีโปสเตอร์ นะครับ แล้วก็ สมุดนะครับ ว่าไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เซตนี้ นะครับอ่ะตัวสมุดเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เชิญชมข้างในกันด้วยนะครับ ว่าพัฒนาหรือเปล่านะครับ หลังจากเซตที่แล้วคือดราก้อนบอล นี่ตัวสมุดโอ้สีดำเมี่ยมพรีเมียมมากครับสีดำ ครับปั๊มเงานะครับ แล้วก็ นี่ครับนี่ Masked Rider ครับ แล้วก็บอกชื่อด้วยครับว่ามีใครบ้างนะครับนี่ครับ แล้วก็มีคำเตือนต่างๆ สมุดสะสมน้ำกัสมาสไรเดอร์นะครับ ข้างในก็เหมือนเดิมครับนี่ครับคุณภาพ นี่ครับ นี่ครับ ตรงกลางก็เป็นแบบปักหมุดนะครับ ไม่ใช่แบบเวอร์ชันแรกๆนะครับนี่เป็นเวอร์ชันปักหมุดนะครับ เวอร์ชันแรกเป็นกาวแล้วมันหลุดนะครับอ่า นี่คือ กล่อง นะครับอ่าสำหรับ สมุดสะสมการ์ดอ่ะเดี๋ยวเรามาดู การ์ดทั้งหกแบบที่ได้พิเศษในเซตนี้กันดีกว่าไอที่ลุ้นสามอันไม่ออกเลยสักอันนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ รู้อยู่แล้วนะว่ายังไงก็ไม่ออก ดูการ์ดทั้งหกแบบนะ อ่า นี่ครับ Mask Rider Black Mask Rider Black หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ run number ไม่ใช่ครับ เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ หมายเลข อ่าแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Mask Rider Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่านี่ครับ ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ยุค ผมอาจจะไม่ใช่แฟน Mask Rider ครับ แล้วก็ อ่า Mask Rider แซด เอ็กซ์ นะครับ นี่ หกแบบนะครับ อ่า อันนี้ Mask Rider Super One นะครับ ปั๊มเลเซอร์แบบเดียวกันหมดนะครับ เป็น ลายเรียบนะครับ อืม ชุบ อะไรเนี่ย Sky Rider ครับ อ่า Sky Rider นะครับ แล้วก็ Masked Rider Stronger นะ ตัว S นี่ผมเคยเห็นนะครับ แล้วก็หมดแล้วครับนี่วนกลับมา Masked Rider Black ทั้งหมด หก แบบนะครับ นี่คือการ์ดที่แถม มากับบล็อกนี้นะครับถ้าเป็นบล็อก A ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะครับ อีกอีกหกแบบนะครับอ่ะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะซื้อ box set นี้ก็น่าจะซื้อมือสองได้นะครับ ไปหาซื้อมือสองได้กันตามกลุ่มนะครับ ทั้งเซต A และเซต B ก็นี่ครับการ์ดสวยนะครับนี่ครับการ์ด การ์ดพิเศษที่แถมใครว่าไม่สวยนะครับ อ่ะแต่ลุ้นลายเซ็นกับลุ้น เอส อาร์ ก็ยากหน่อยนะครับ แล้วก็การ์ดพิเศษสองร้อยห้าสิบใบก็ไม่ออกนะครับ อ่าเอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกด subscribe แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และตอนนี้ช่องผมเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ แล้วก็เปิดรับ donate ขอบคุณนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมหรือเป็นกำลังใจให้ผมก็ ส่งเงินมาได้นะครับ ในการเล่นเกลือต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ